ใช่ไหมคะ ทำยังไงดีไม่อยากจะปลูกต้นไม้หรือว่าทำยังไงดีไม่อยากจะดูแลเราก็เลยเทคอนกรีตซะเลยนะคะ นั่นแหละค่ะเป็นสาเหตุของความร้อนที่มากกว่าอุณหภูมิอากาศปกติอีกเพราะว่า ในช่วงของถนนเนี่ยความสมมุติว่าอุณหภูมิเนี่ยสัก35องศานะคะความร้อนของถนนเนี่ยจะสูงขึ้นไปประมาณ40องศาเซลเซียสบางทีเนี่ยถ้ายิ่งสีเข้มนะคะเป็นยางมะตอยสีเข้มๆอะค่ะมันอาจจะสูงไปถึง 50-60 องศาเซลเซียสแล้วลมที่เราเปิดรับเขาเข้ามาเนี่ยในทางทิศใต้เขาจะพัดเอาอุณหภูมิ 60 องศาเซลเซียสเข้ามาในบ้านเราเราก็จะร้อนชื่นใจนะคะแล้วในส่วนนี้เองค่ะถ้าเราปรับนะคะให้เอาเราแน่ใจแล้วว่าเราจะเปิดช่องเปิดทางทิศใต้ ดังนั้นเราต้องมีการปรับสภาพแวดล้อมก่อนด้วยการปลูกต้นไม้นะคะปลูกหญ้าหรือแม้แต่การทำ คล้ายๆบ่อน้ำหรือมีการระเหยของน้ำนะคะซึ่งจะสามารถช่วยลดอุณหภูมิลงได้บางทีเนี่ยลดได้ถึงเกือบ10องศาเซลเซียสหรือบางทีเนี่ยอุณหภูมิ35นะคะสามารถลดลงได้ถึง32หรือ30องศาเซลเซียส อันนี้เรียกว่าการที่เรานำเอาลมเย็นเข้ามาในบ้านนะคะ อีกส่วนหนึ่งนะคะที่อยากจะแนะนำก็คือนอกจากลมที่เราจะเลือกแล้วว่าเป็นลมเย็นหรือลมร้อนดีเราสามารถปรับได้ด้วยการปรับสภาพแวดล้อมนะคะอีกส่วนหนึ่งก็คือ เป็นส่วนที่เราสามารถทำได้ให้บ้านเราก็คือแสงธรรมชาติเหมือนอย่างในห้องนี้นะคะเผอิญห้องนี้ต้องฉายโปรเจคเตอร์จริงๆปกติห้องนี้เนี่ยก็จะมีการเปิดรับแสงธรรมชาติด้านนี้เพียงพอโดยที่ไม่ต้องเปิดไฟแสงสว่างเลยนะคะในบ้านเหมือนกันในบ้านของท่านบางท่านมีใครเปิดไฟในเวลากลางวันบ้างคะ รู้สึกเสียดายไหมคะในเวลากลางวันทำไมเราถึงเปิดไฟนั่นแหละค่ะเราก็คืออย่างที่บอกคือถ้าเราเปิดบางจุดเรารู้สึกร้อนใช่ไหมคะเราก็ปิดม่านปิดม่านปุ๊บเราก็เลยเปิดไฟเราก็เป็นการดีไซน์แก้ปัญหาแล้วก็ก่อให้เกิดปัญหาอื่นๆต่อมาดังนั้นถ้าทางที่ดีที่สุด ในงานนี้มีใครมาเพื่อสร้างบ้านใหม่ไหมคะ โอเค แล้วมีใครต้องการปรับปรุงบ้านเก่าบ้างไหมคะ โอ้โหเยอะพอกันเลยทำยังไงดีนะคะ
ส่วนที่ไม่ได้ยกมือเนี่ยมาผิดงานครับ
ก็ขอบคุณที่ยังอยู่กันนะคะ <laughs> ก็จะแนะนำนะคะคือถ้าบ้านเก่าเราลองไปดูว่าในทิศที่บ้านของเราเนี่ยอย่างเช่นทิศตะวันตกนะคะหรือว่าทิศตะวันออกจริงๆมันจะร้อนช่วงเช้า แต่ตะวันตกมันจะร้อนจี๊ดสุดๆนะคะแล้วก็ทางทิศใต้เนี่ยก็จะได้นิดหน่อยในช่วงเที่ยงถึงบ่ายสองนะคะทิศที่ควรจะเปิดที่สุดคือทิศเหนือ ทิศเหนือเป็นทิศที่ตลอดทั้งปีเลยนะคะจะมีแดดเข้ามาจิ๊ดหนึ่งในช่วงประมาณ 10 โมงถึงบ่ายสองของบางเดือนเท่านั้นนะคะแค่เดือนเดียวนะคะซึ่งก็น้อยมากแค่มีชายคายื่นไปนิดเดียวก็สามารถกันได้แล้วนะคะ ถ้าอย่างเช่นตัวอย่างอันนี้ค่ะคือการเปิดช่องเปิดเนี่ยก็สามารถเปิดได้โดยตรงก็คือเปิดหน้าต่างอย่างเงี้ยเลยด้านข้างสามารถที่จะล้วงเข้ามาทำให้สว่างได้เพียงพอที่เราจะอยู่ในบ้านได้โดยไม่ต้องเปิดไฟอย่างน้อยเราก็ประหยัดพลังงานในช่วงของการเปิดไฟฟ้าแสงสว่างได้นะคะหรืออีกส่วนหนึ่งเราต้องการให้แสงเนี่ย มันเข้ามาลึกมากขึ้นเราก็เปิดช่องเปิดให้สูงขึ้นนะคะมันก็จะทำให้แสงที่เข้ามาในช่วงสูงเนี่ยสาดเข้าไปได้ลึกขึ้นก็จะทำให้ห้องเราเนี่ยสว่างมากขึ้นอีกส่วนหนึ่งนอกจากการเปิดก็คือสีภายในห้องสีภายในห้องก็มีส่วนสำคัญในการที่จะทำให้ห้องสว่างขึ้นโดยไม่ต้องเปิดไฟนะคะอย่างเช่นห้องนี้ ห้องนี้ ก็มืดนะคะ ไม่ยกตัวอย่างเป็น <laughs> จริงๆก็คือแสงสีขอให้เป็นสีขาวสีสว่างนะคะหรือสีที่มีความมันวาวมันจะช่วยเพิ่มการสะท้อนของแสงไฟได้มากขึ้นนะคะแล้วก็จะทำให้ห้องดูสว่างขึ้นด้วยค่ะ อันนี้จะโอ้มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะอันนี้เลยยกตัวอย่างของเคสที่เป็นแบบไม่ทราบอันนี้มันจะเป็นแบบแปลนเหมือนมองเรามองลงมาเหมือนเราเป็นยักษ์นะคะมองลงมาตรงๆนะคะก็จะเห็นว่าอันนี้ก็คือยกตัวอย่างให้ดูว่าเทคนิคที่ดร.หลินพูดมาทั้งหมดเนี่ยเราสามารถนำมาใช้ในบ้านยังไงได้บ้างนะคะขั้นแรกเลย เรามีที่จอดรถเมื่อกี้ใช่ไหมคะเราทำยังไงให้เป็นคอนกรีตน้อยลง เราก็อาจจะใช้บล็อกที่สามารถที่จะมีการปลูกหญ้าแซมได้เหนื่อยหน่อยแต่คุ้มค่านะคะเพราะอุณหภูมิเนี่ยลดลงไปเป็น10องศาเซลเซียสเลยนะคะแล้วก็เพิ่มในส่วนของบางส่วนตัวนี้เพิ่มขึ้นมาให้เป็นพื้นที่เขาเรียกว่าพื้นที่คอนกรีตให้น้อยที่สุดนะคะ ส่วนบางส่วนที่เป็น ในทิศใต้นะคะด้านนู้นทิศเหนือมองขึ้นไปทิศเหนือนะคะอันนี้ทิศใต้ทิศตะวันออก ทิศตะวันตกนะคะ ลมมาทางทิศใต้เยอะอย่างที่ดร.หลินว่านะคะช่วงหนาวๆเนี่ยมันมาทางนู้นมาจากข้างบนเราไม่ต้องการเท่าไหร่เราหนาวนะคะช่วงที่เราต้องการมากที่สุดคือช่วงฤดูร้อนก็มาจากทางนี้ ทางนี้ถ้าเราปลูกต้นไม้เราต้องการปลูกต้นไม้เพราะว่าเราต้องการให้พื้นข้างล่างเนี่ยมีร่มเงาพอมีร่มเงาเสร็จ มันจะเย็นขึ้นเพราะอุณหภูมิอากาศมันจะไม่วิ่งตามแดดใช่ไหมคะเราก็ปลูกต้นไม้แต่ข้อที่เราต้องระวังอีกอย่างนึงก็คือต้นไม้ทางทิศใต้ มันจะไปบล็อกลมเพราะฉะนั้นต้นไม้ขอเป็นต้นไม้ที่ขายาวสูงโปร่ง <laughs> มีก้านชูไปด้านข้างอย่างเช่นต้นมะม่วงก็ได้นะคะหูกระจงก็สวยเดี๋ยวนี้ก็คนปลูกเยอะนะคะมันจะมีลักษณะเป็นการยื่นกิ่งก้านสาขาออกไปด้านข้างแล้วก็ทำให้เกิดการบังเงาไปที่พื้นได้ค่อนข้างเยอะ แต่ข้างล่างต้นเขาเนี่ยจะค่อนข้างชะลูดขึ้นไปเขาจะปล่อยให้ลมเนี่ยโฟลว์ผ่านข้างล่างเข้าไปในบ้านเราได้นะคะก็จะเกิดเป็นลมเย็น คราวนี้อีกด้านหนึ่ง ที่มีแดดแรงในช่วงบ่ายตั้งแต่บ่ายสองเป็นต้นไปถึงเย็นเลยนะคะทิศตะวันตกทิศตะวันตกเนี่ยแนะนำว่าให้เป็นต้นชนิดที่ มีใบตั้งแต่โคนขึ้นไป เพื่อให้มีการบังเงาตั้งแต่ข้างล่างจนถึงยอดสูงถึงบ้านบ้านมีกี่ชั้นสูงไปให้ถึงขอบบนเลยยิ่งดีนะคะเพื่อให้เกิดการบังเงา อโศกนี่มันดูไม่ดีเนาะ อันต้นดินสอค่ะต้นดินสอก็ได้ก็คือหน้าตาคล้ายๆกันนะคะแล้วก็ให้เป็นลักษณะชะลูดขึ้นไปตั้งแต่โคนนะคะขึ้นไปเลยเพื่อให้เกิดการบังเงาเพราะว่าแดดในทิศตอนบ่ายเนี่ยก็อย่างที่ทราบคือลักษณะการหมุนของดวงอาทิตย์เนี่ยมันจะเริ่มเอียงต่ำ การที่เรายื่นชายคาออกไปเท่าไหร่เนี่ย ยื่นไป3เมตร4เมตร5เมตรก็ไม่พอเพราะว่าเขาเอียงต่ำมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็บล็อกนี้เลยปุ๊บมันก็จะเป็นการกันนะคะทิศด้านนี้แทนที่จะโดนแดดก็โดนการบังเงาจากต้นไม้ซะบ้านเราก็จะเย็นขึ้นได้ด้วยโดยที่ยังไม่ต้องทำอะไรในบ้านเลยนะอันนี้ยังแค่รอบบ้านอยู่อีกส่วนหนึ่งที่อยากจะแนะนำ ต้นไม้บ้านเรามีคุณสมบัติมากมายนะคะ สามารถดูดซับสารพิษได้ด้วยสามารถกันยุงได้ด้วยนะคะก็อย่างเช่นเศรษฐีเรือนในพลูด่างยางอินเดียปลูกเอาไว้รอบบ้านหรือในทิศที่เราคิดว่าจะมีลมเข้าไปสามารถสกัดทั้งฝุ่นแล้วก็คาร์บอนไดออกไซด์หรือสารพิษต่างๆเข้าไปในบ้านได้อันนี้ก็สามารถทำได้ง่ายๆในบ้านนะคะเรามาดูใน part อื่นต่อแปลนเดิมเหมือนเดิมนะคะ ลมในทิศเหนือในทิศทางด้านบนนี้จะเป็นลมฤดูหนาวนะคะจะมีอยู่ทั้งหมด4เดือน ก็คือในเดือนตุลา ถึงเดือนมกราเป็นลมฤดูหนาวนะคะอีกอันนึงจะเป็นทางด้านทิศนี้ทางใต้และตะวันตกเฉียงใต้นะคะมีทั้งหมด8เดือนก็คือตั้งแต่ กุมภาจนถึงกันยายนนะคะเราจะทำยังไงกับมันดี เราก็ทำการปลูกต้นไม้นะคะ มันไม่ใช่แค่เย็นอย่างเดียวมันสามารถช่วยให้เราผ่อนคลายได้ด้วยอย่างเช่นกลิ่นหอมของต้นไม้เสียงของลมพัดเสียงของน้ำพุมันจะเป็นคลื่นซ้ำๆของธรรมชาตินะคะในส่วนนี้นอกจากอย่างที่บอกคือไม่ใช่เย็นกายอย่างเดียวเย็นใจด้วยคลื่นสมองยุ่งเหยิงเครียดวุ่นวายนะคะได้ยินเสียงน้ำได้ยินเสียงต้นไม้ได้ยินเสียงนก เราสามารถที่จะทำให้คลื่นสมองของเราเนี่ยอยู่สงบลงหรือพูดง่ายๆก็คืออยู่ในคลื่นอัลฟานะคะจะทำให้เรามีสมาธิขึ้น ไม่เครียดอันนี้สามารถทำได้นะคะอีกส่วนหนึ่งก็คืออย่างเช่นบ้านใครมี คุณตาคุณยายบ้างคะ หรือเป็นคุณตาคุณยายก็ได้ค่ะ คืออันนี้ค่ะเราในบ้านของเรานะคะเราก็จะมีกิจกรรมซึ่งในส่วนนี้ดีต่อคุณตาคุณยายเองเหมือนอย่างที่บ้านจ้ำก็จะคุณพ่อคุณแม่นะคะส่วนนี้เนี่ยช่วยได้เยอะเลยก็คือต้นไม้เนี่ยทำให้ ผู้สูงอายุเนี่ยมีกิจกรรมทำนะคะผู้สูงอายุในบ้านของเราก็จะมีความสุขขึ้นมีกิจกรรมภายในบ้านแล้วต้นไม้เนี่ยค่ะจะเป็นวิธีการบำบัดทางธรรมชาติที่ดีอย่างเช่นการเหยียบไปที่หญ้าหรือดินพวกนี้ค่ะก็จะทำให้รู้สึกผ่อนคลายเป็นการนวดกดจุดไปในตัวไม่ต้องไปหาหมอนวดด้วยนะคะก็สามารถทำได้ ค่ะแล้วก็ถ้ามีหลานอยู่ในบ้านเดียวกันก็สามารถชวนหลานมาได้ไม่ต้องเล่นเกมนะคะไปทำสวนกันดีกว่าแล้วก็ทำสวนกินในบ้านได้ด้วยนะคะ
ครับ
คุณยุทธนาอยากทำไหมคะ
ครับ ครับทำอยู่ครับ
ทำอยู่
ทำนาบนหลังคนนะทำอยู่นะครับทำสวนยังไม่ได้ทำนะครับดร.จ้ำจะฉวยโอกาสนี้ดื่มน้ำสักนิดก็ได้นะครับจริงๆเธอฟิตมากครับปกตินี่ลงแข่งขันทศกีฬาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับดร.จ้ำฟิตมากตอนนี้ทานน้ำได้ครับทานน้ำก่อน
ยังไม่ถึงหนึ่งเรื่องเลยนะคะ
ไม่เป็นไรครับทานน้ำก่อนได้ครับบังคับทานน้ำนิดนึงนะครับก็เดี๋ยวจะกลับมาคุยกับดร.จ้ำต่อนะครับ
อ๋อ